Boost Camp ครั้งที่ 2 3 วันที่จะเปลี่ยนชีวิตการเทรดสั้นของคุณให้ง่ายขึ้นค่ะ ด้วยกระบวนการที่ออกแบบมาเพื่อยกระดับความเข้าใจในการเทรดสั้น จากสิ่งที่คุณรู้มาในเชิงทฤษฎี สู่กระบวนการคิดที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในตลาด และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้พบทั้ง 3 วันของ Boost Camp ครั้งนี้ Day 1 เริ่มต้นด้วยการเรียนรู้แก่นแท้ของการเทรดสั้น ในรูปแบบที่ไม่เคยมีที่ไหนสอน เพราะนี่คือกลยุทธ์ที่อาจารย์เต้ยเก็บข้อมูลจริง จากการเทรดในตลาดผ่านประสบการณ์ปั้นพอร์ตจากหลักพันสู่หลักหมื่นล้าน เพื่อให้คุณเข้าใจมากกว่าคำว่าเทคนิค แต่รู้จักวิธีคิดและการวางแผนเทรดในสนามจริง ใน Day 2 ค่ะ คุณจะได้เรียนรู้การอยู่กับตัวเอง และการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ผ่านกระบวนการ Ice Bath เครื่องมือที่จะช่วยให้คุณหยุดอยู่กับปัจจุบัน ฝึกสมาธิและสังเกตอารมณ์ของตัวเอง โดยเฉพาะการเทรดสั้น สภาวะจิตใจเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันช่วยให้คุณมีสติ กล้าตัดสินใจ และไม่หลุดจากแผนที่วางเอาไว้ และวันสุดท้ายค่ะ Day ที่ 3 คุณจะได้วางกรอบความคิดใหม่ ให้สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ ได้เรียนรู้การสร้าง mindset ที่แข็งแรง เข้าใจธรรมชาติของการเทรดสั้นอย่างลึกซึ้ง และที่สำคัญคือปรับวิธีคิดที่อยู่เบื้องหลังทุกการตัดสินใจในการเข้าเทรด เพื่อให้คุณเทรดได้อย่างมั่นใจ มีวินัยและไม่หวั่นไหว แม้จะต้องเผชิญกับความผันผวนของตลาด และนอกจากนั้นใน 2 วันแรกนะคะ คุณจะได้เทรดสดไปพร้อมๆกับเรา จะได้เห็นกระบวนการตัดสินใจจากหน้างานจริง ทั้งวิธีคิด การบริหารความเสี่ยง และการจัดการอารมณ์เพื่อให้คุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การวิเคราะห์ตลาดจนถึงการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งแน่นอนว่าเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากการเรียนรู้ทั่วๆไป แต่คุณสามารถที่จะเรียนรู้แบบใกล้ชิดได้ที่ Boost Camp เท่านั้น เทรดสั้นปั้นกำไร ถ้าเกิดว่าคุณสนใจมาพบกันนะคะ วันที่ 28 ถึง 30 สิงหาคมนี้ ที่โรงแรม โนโวเทล รังสิต